ตากล้องเพิ่นก็สุดยอดครับ เพิ่นก็มาเบิ่งกล้องให้พี่น้องอะสิได้จ้างเพิ่นอยู่ดอกตากล้องนี่พี่น้องคุยโอ้ปลาหยังนี่ก้อยกุ้งคือมีปลากระเดิด <laughs> ปลากระเดิด อันนี้ตำบักหุ่งโอ้ผัก เอ้าพี่น้องมาแล้วตัวนี้ครับ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขู่สุคนครับผมมื้อนี้บ่าวนัดกะมาอีกคือเก่าครับกับก้อยกุ้งครับผม ยังไตง่อมแง้มอยู่ครับขามันนี่พี่น้องโอ้นี่แหละตัวมันสิแซ่บหลายสดๆจังซี่ล่ะพี่น้องโดนๆอีกทีนึงครับผมพยาธิพยักเนาะยาคันเล็กน้อยก็อย่าเลียนแบบด้วยครับเด้ออืมอ่ะกินเลยเด้บาดนี้พี่น้อง หิวเลยเด้ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยงบ่มีข้าวดอกโอ้ยมีข้าวปุ้นเนาะโอ้ข้าวปุ้นก็มีอ่ะกินเลยพี่น้องก้อยกุ้งตำบักหุ่งบ่าวนัดแซ่บน้ำบ่าวนัดครับผมแซ่บๆน้ำบ่าวนัดอ้าวตากล้องเพิ่นก็สุดยอดครับ เพิ่นก็มาเบิ่งกล้องให้พี่น้องอ่ะสิได้จ้างเพิ่นอยู่ดอกตากล้องนี่พี่น้องคุยเขาบอกว่าวิธีกินอีกแบบหนึ่งจับหนวดมันพี่น้องแซ่บๆก็เบานั้นนะครับเด้อก้อยกุ้งครับคุยกับปุ่นแล้วบาดนี่โอ้คำใหญ่แท้อืมบ่าวนัดคือส่วนลวด <laughs> ว่าหันคำใหญ่โพดผมก็อยากให้บ่าวเคนมากินนำอยู่พี่น้องจั่งสิแซ่บ โอ้ นัวดีครับ อันนี้ผัก ผักสะระแหน่ครับผม ผักสะระแหน่ อืม ว้า คือมีปลาติดมานำ ปลาซิวก็มี แซ่บอยู่ตัวล่ะ กินกับปุ่นกับมันนี่วะ ตำบักหุ่ง อืม นัวดีครับพี่น้อง กุ้ง อืมตัวนี้มันโอ้ยังดิ้นอยู่ครับพุ่น เขาอยู่ในปากนั่นน่ะ อืม บอกเลยว่าเยี่ยมพี่น้อง ก้อยกุ้ง ตักให้พี่น้องมึงก่อน อุ้ย อุ้ย สุดยอด กุ้งเต้น ครับ คันบ่อยากคุยก็จับหนวดขึ้นมาแนวโลด อืม อืม ผักมีหลายอย่างพี่น้อง เอาจากสวนนี่แหละ อันนี้กับผักชี คุยกับคุณโอ้พี่น้อง น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกโอ้บ่แม่นน้ำมะขาม อืม อื้อหือ แซ่บ โอ้บ่เห็นผักบัวพี่น้อง <laughs> มาลีอยู่พี่ ลาวเสโลดครับผม มื้อนี้บ่าวนัดพาพี่น้องมากินกุ้งเต้น โหด โอ้แสบท้องคัก พี่น้อง ตัวงามครับ ใสครับผมพี่น้อง ยุบให้เบิ่งเลย อืม อืมพี่น้อง บ่าวนัดลืมข้าว ข้าวคุยนี่เนาะคือเลย พูน่ะตัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง อืมได้ข้าวดีพี่น้องบอกว่าสิเอาข้าว <laughs> บอกจะคุยให้พี่น้องเบิ่งนะ ครับปั่นคำใหญ่เลย อืมคุยพักมาโดนละใส่คุยเขามึงดู นี่ตัวมันยังเป็นแนวเนาะพี่น้องพี่ อืม อืม ก็เป็นขวดซุกนี่สิแซ่บเลยเนี่ย นัวดีพี่น้อง เอากุ้งใส่เพิ่มแล้วคนด้วยกัน ขัวแซ่บเลย เอาพี่น้อง อิ่มเลยได้บาทเลย คำสุดท้ายก่อน ให้พี่น้องเบิ่งกัน คำสุดท้ายคำใหญ่ๆ ตากล่องสงสัยเพิ่นปวดมือแล้วครับผม เพิ่นว่าสิบนาทีแล้วสิบนาทีแล้วเพิ่นว่า ก็เลยเอ้าอิ่มพอดี บ่าวนัดปิดที่เผาก่อน เอาพี่น้องท่านผู้ใดมาคลิปนี้เนาะ กับกุ้งเต้นบ่าวนัด ตำบักหุ่ง ผักหลายอย่าง คันไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวนัดนำเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะนะครับในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ